พาเด็กๆมาซื้อของข้างนอกค่ะ ในห้างเนาะจ๊ะวันนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะหันกล้องไปดูนะจ๊ะ วันนี้อยู่ห้างเขาจะมี ถ้าเขาเป็นสมาชิกเนาะจ๊ะว่ามันเกี่ยวกับร้านแต่เป็นสมาชิกสำหรับเด็กก็จะได้ 10%เฉพาะวันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้ และเด็กๆก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นสิ่งตอบแทนด้วยการเป็นสมาชิกเนาะจ๊ะเนาะนี่คนละถุงเดี๋ยวเราไปเปิดดูที่บ้าน แต่ตอนนี้แม่ตายจะพา เด็กหน่อยซื้อของก่อนแล้วก็ห้องก็จะได้ส่วนลดอีก 10%เฉพาะวันนี้ค่ะ เพราะว่า อยู่ห้างนี่แม่ไตก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนาะจ๊ะแต่บัดที่นี่เขาจะมีสมาชิกสำหรับเด็กด้วยค่ะเนาะ ถ้าสมาชิกสำหรับเด็กก็ได้ 10%วันนี้ซื้อของนะคะ และแม่ไตก็ให้แม่วินกับลีน่าเป็นสมาชิกแล้วจ้ะโอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ไตซื้อของก่อนนี่พี่น้องตู้เย็น เมืองนอกก็จะเป็นจังซี่ล่ะ หนูบ่อยากถ่ายหลาย <laughs> ประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ ก็จะมีเนื้อมีหยังมีนี่เนาะจ้ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูแป๊บเดียว เพราะว่าคนก็มอง เยอะอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็จะมาประมาณส่ำนี้อะพี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายข้างนอกกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะซื้อของอันนี้เพราะว่าได้ส่วนลด 10%เพราะว่าให้เด็กน้อยเป็นสมาชิกเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ
Mama.
อะไรลูก
You are dirty wheel.
โอเค Kan du gå? Kan ni gå? ไปเลยลูกไป อืม Nina. Nina. Hej. Hej Nina.